กับท่านทูตไปเยือนประเทศอินเดีย พอไปที่นั่นนะครับ เราก็ได้มีการชักชวนผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ผลิตยางรถยนต์นะครับ เนื่องจากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของความต้องการในตลาดอินเดีย ก็มาจากผู้ประกอบการซึ่งอยู่ในวงการผลิตยางรถยนต์นะครับ นี้เป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงต่างประเทศ ซึ่งท่านอุปทูตนะครับท่านอุปทูตเนี่ยกับการยางแห่งประเทศไทย ได้เชิญผู้ประกอบการมาเยือนมาดูสถานที่ แล้วก็ได้เลือกสองจุดในประเทศไทยนะครับ สต็อกยางนี่ประมาณสามแสนตัน ก็หวังว่าถ้าเผื่อเราขายสักประมาณสักแสนหรือแสนกว่าตันได้เนี่ยมันก็จะช่วยล้างสต็อกที่รัฐบาลมีอยู่นะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าถ้าเผื่อประเทศอินเดียเนี่ยซื้อยางจากประเทศไทยนะครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้น
ซึ่งณวันนี้เราก็ร่วมกับทางสถานทูตทางอินเดียเป็นเรื่องที่ เอากันแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลให้ความสำคัญอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นสินค้าข้าวยางนะครับยางก็เป็นส่วนหนึ่งที่คิดว่าเราจะร่วมทำงานร่วมกับทางฝ่ายอินเดียต่อไปเพื่อที่จะให้ ยางที่มีคุณภาพมากขึ้นเท่าที่ได้สัมผัส
And increase their income from producing rubber in various forms.
About the country and
Rubber Authority of Thailand is a state enterprise established under the Rubber Authority of Thailand Act,
whatever you've seen so far, uh, how do you foresee the potential and the prospects of,
B E two thousand five hundred fifty-eight or A C two thousand fifteen, by merging
of uh, purchasing rubber from Thailand?
See, this uh,
three established organizations, including the Office of the Rubber Replanting Aid Fund,
relationship between India and Thailand, especially on uh, rubber trade,
or R R A F,
is already existing. It is not that the trade is very sheet rubber, R S S three form of rubber is still used.
Rubber Estate. Function of R A T is to the organization as administration the whole
All other places, it is migrated to block rubber.
rubber management system.
Thailand is the possibly the last country left with the
Songkhla province is a hub of rubber in southern part, which you already visit some of the place, including the rubber cities, under the administration of uh, Industrial Estate Authority of Thailand. We work together to provide the facilities for earlier is a hub of the at the hub of area. Okay. ต่อนะครับ Next, please. In order
คือต้องการจุดประสงค์ของพวกเราของท่านผู้ว่าของท่านทูต แล้วก็แม้กระทั่งกระทรวงพาณิชย์ เราต้องการที่จะเป็นผู้ส่งยกไปเยือนอินเดียเนี่ยเอาประเด็นนี้มาเป็นประเด็นที่หารือกับฝ่ายอินเดีย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับยังมีอีกกรอบที่เราสามารถที่จะเจรจากับอินเดียกันได้ก็คือกรอบ เอฟ ที เอ ซึ่งปัจจุบันเราอยู่แค่แปดสิบสองรายการ แต่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายว่าไทยรู้จักอินโดรู้จักเวียดนามมันก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ประโยชน์ที่เราจะได้หากเราเจรจาในกรอบ เอฟ ที เอ เขาไม่ลดแต่ถ้าเราสามารถเจรจากับฝ่ายอินเดียเนี่ยในกรอบ bilateral ก็คือทวีภาคีระหว่างอินเดียกับไทยได้เนี่ยลดลงมาเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราสามารถที่จะเจาะแล้วก็เข้าไปควบคุมตลาดอินเดีย